ลับเข้าสู่การทำอีเวนต์ใน quest ที่สามละกันเรียกว่า quest ที่สาม มันมาเร็วกว่าหนึ่งสัปดาห์มากอะ สำหรับ Cozy Celebration ใน quest นี้นะคะ เราน่าจะได้ตัวนี้ เราชอบนะ เพราะว่ามันเพราะว่ามันเป็นดอกคริสต์มาสอะ Looking for something different while keeping it classy มาพร้อมกับ The Festival Frame ที วี สัปดาห์ที่สี่ก็จะมาถึงในอีกหนึ่งวันสองชั่วโมงเร็วมาก ถ้างั้นวันนี้คลิปก็ไม่น่าจะยาวเท่าไหร่นะคะ A Sweet Memory ซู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 นี่เป็นคำทักทายจากใน The Sims นะคะ ช่วงวันหยุดเป็นช่วงที่พิเศษ เพราะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้เวลาร่วมกับคนใกล้ชิด เจอกันได้เลย เราจะมีทำ prepare a traditional coquito นะคะ Write the Sim Mixology Level ทู ด้วยนะ เตรียมความพร้อมกัน อืม คืออย่างน้อยให้แผ่นหินข้างบนมันเป็นสีเดียวกันก็ยังดีอะเอานี้ดีกว่า โอเค practice making drink อะ คือมันไม่ใช่อยู่ๆเราจะมาทำได้เลยนะ เราต้องมี skill mixology level สอง หรือมากกว่า ถึงจะทำเครื่องดื่มชนิดนี้ได้ โอเค เนี่ย chocolate chip cookies ทำทั้งสอง quest ในคราวเดียวกัน น้องฮิลลารีก็คือถอนหายใจเพราะว่าไม่เข้าใจว่าแคทเธอรีนจะมาชวนคุยตอนกำลังเรียนรู้ทักษะทำไม นี่เสร็จแล้วหรือเปล่า เสร็จแล้วหนึ่งอัน Help Sims watch ที วี watch ที วี together เรากำลังดูทีวีอยู่พอดีเลย โดยการที่ฮิลลารีเนี่ยเปิดทีวีทิ้งไว้ นี่คือเราสำเร็จ quest ดูทีวียัง เออสำเร็จแล้ว quest ดูทีวีโอเค น่าจะเป็นอันเดียวที่ยากที่สุดแล้วค่ะ คือการทำ mixology เดี๋ยวเราให้แคทเธอรีนอัปเดต Simstagram หน่อยดีกว่า นี่เลเวลสองแล้ว ขอขออีกสักนิดนึงได้ไหม เนี่ย mixology level สองแล้ว เดี๋ยวเราไปทำอันนี้เลยดีกว่า Coquito นะคะ make drink อุ้ยนี่ไงโอ้โห เป็นเครื่องดื่มประจำเทศกาลคริสต์มาสแบบดั้งเดิมของปอร์โตริโก มักเสิร์ฟหลังอาหารเย็นในแก้วเล็กๆ รสชาติหวานเข้มข้น หวังว่าซิมของคุณจะเพลิดเพลินไปกับเครื่องดื่มสูตรพิเศษนี้ อันนี้แปลจากแบบว่า Google Trans นะคะ อาจจะไม่ตรงบ้างแต่ว่าอ่ะก็เป็นว่าอีโคควายโตเนี่ยมันเป็นเครื่องดื่มของ ปอร์โตริโกเนาะแบบประจำเทศกาลคริสต์มาสของเขา แค่นี้เลย quest quest ของครั้งที่สามง่ายมากหรือว่าเราจะทำครั้งที่สามร่วมกับครั้งที่สี่ไปเลย เพราะว่าอีกวันกว่าเอง นี่พร้อมกับให้น้องฮิลลารีเนี่ยทำเครื่องดื่ม จะรอดไหมเนี่ย นี่คือเสร็จแล้วไหม เออ เสร็จแล้ว เรียบร้อย เอ๊ะแต่ว่าเราได้ของรางวัลมาแล้วใน quest ที่สามจากการเคลมเลยนะคะนี่ ฮิลลารีคือไม่จอยสุดๆ นี่ ดอกคริสต์มาสที่จริงใจ ขยายได้ โคตรใหญ่ อ่าอันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ ถือซะว่าเป็นแบบ ที่โชว์ของรางวัล อีกอันหนึ่งคือทีวี ถ้าจำไม่ผิด Festival Frame ที วี คือนี่เหรอ ติดตรงนี้ได้ไหม เออ ติดตรงนี้ได้ Watch Channel ฮะ มัน watch มัน watch ยังไงอะ ไหนลอง watch ที วี ดิ อ๋อ มันก็คือทีวีเลยเว้ย แค่นี้เลย เออ และนี่ก็ถึงช่วงหน้าฝนแล้วนะคะในเกม The Sims เงินครัวเรือนเราก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกน้องๆพวกนี้นี่ต้องให้ออกไปทำงงทำงานหาเงินแหละ เราก็ต้องทำเกรดให้ได้ A ด้วย เออ กลับมาแล้ว ฮะ แคทเธอรีน has returned from school she one of the top student
Wow.
นี่เกรด R up อ้าว อย่างนี้ทุกคนก็โตได้แล้วดิ ทุกคนได้เกรดดีหมดแล้วอะอ้าวถ้างั้นเราจะให้น้อง Age up เลยดีกว่า สวัสดีค่ะ อยากจะจัดงานวันเกิดในวันนี้ค่ะ อ่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะกลายเป็น Birthday Party นะคะ แล้วก็คลิก Invite Sim Select a location ที่นี่เลย โอเค โอ้โห อุ้ย ได้เป็นชุดอีเวนต์นะคะทุกคน ชุดแบบแลบซุกมาก ชุดอีเวนต์แต่ละคน เดี๋ยวเราให้น้องมาโกะมา play concerto ด้วย Tell joke play music instrument one hour have drink โอเค ตามนี้เลย โอเค ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว น้องมาโกะมาเป่าเค้กคนแรกเลย Blow out candles เออ เติบโตไปเลยคนแรก นี่โตแล้ว ลองสุ่ม Loyal Relationship are fully commit ปณิธานให้น้องนะคะ เกี่ยวกับนักดนตรี Music Genius สวยๆ เป็นนักดนตรีตัวแม่ เออ เป่าเทียนเลย เป่าเทียนแล้วก็จะได้โตเลย สุขสันต์วันเกิดฮิลลารีโอเค นี่ก็จะเป็นอุปนิสัยทั่วไปนะคะ ที่พบได้ในหมู่เนิร์ดอยู่ดี ให้เป็นอันนี้ดีกว่า Computer with Nerd Brain โอเค โอ้ เดินออกไปโตข้างนอก โอ้โห เป็นซิมขี้เกียจ เป็นตัวของตัวเอง แล้วยังเป็น good person ด้วยนะคะ เป็นเกี่ยวกับการละครเนาะ ก็จะเป็น Master Actress ตรงนี้ นักแสดงผู้หญิง เรียบร้อย ทีนี้น้องก็ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วนะคะ Birthday Party ก็คือ complete แล้ว ก็จะทุกทั้งสามคนก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปปรับแต่งน้องนะคะ นิดหน่อย และนี่นะคะก็จะเป็น finish look ของทั้งสามสาวนะคะ นักดนตรีของบ้านนี่เลย เป็นชุดในชีวิตประจำวันน้องนะคะคนที่สองนะคะ เป็นฮิราลี่นะคะ มันสมองของบ้านค่ะ ชุดน้องก็จะดูเป็นแบบผู้ทรงคุณวุฒินิดหน่อยและคนสุดท้ายนะคะ น้องแคทเธอรีนค่ะ เราก็จะให้น้องใส่ชุดเดิมนะคะ แต่ว่าการแต่งหน้าแล้วก็ทำผมเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก เรียบร้อยนะคะ ในวันแรกของการเป็นผู้ใหญ่ จริงๆแล้วเรากะว่าเดี๋ยวเราจะย้ายบ้านนะคะ อยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงเมืองที่เป็นมลพิษที่สุด ตอนนี้สามสาวก็ได้ย้ายบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รีโนเวทบ้านเลย ติดตามการใช้ชีวิตและการทำ quest ต่อไปในสัปดาห์ที่สี่ต่อได้ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้กันได้นะ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวยว่ะ